เพราะว่ามีผู้สำเร็จจริงๆ ตัวเป็นๆและทำเป็นครอบครัวได้น่าสงสัยไหมคะธุรกิจอะไรที่คุยเรื่องเดียวกัน ออกจากบ้านปุ๊บคุยเรื่องเดียวกันไม่ทะเลาะด้วยเห็นไหมคะกี่คู่กี่คู่เขาทะเลาะกันเปล่าไม่ทะเลาะเนาะ <laughs> เขาคุยเรื่องเดียวกันอ่ะเป็นครอบครัวเดียวกันออกจากบ้านก็อ่ะมิตรแท้ประกันนู่นนี่นั่นแต่บางคนที่ออกจากบ้านอ่ะออกไปซ้ายออกไปขวาคุยคนละเรื่องกลับเข้าบ้านก็ไม่ตรงกันแต่นี่ออกไปกลับเข้าบ้านพร้อมกันจนเหมือนคุณหญิงไอดอลเลยนะคะเพราะว่าน้องอ่ะเข้ามาในบรรยากาศตั้งแต่ตัวเล็กๆถูกไหมคะพอเข้ามาเห็นบรรยากาศคนสำเร็จเหมือนอย่างเงี้ยตัวเล็กๆต่อไปอาจจะเป็นผู้อำนวยการอาวุโสก็ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นการเอาลูกหรือเอาหลานเข้ามาในบรรยากาศที่มีพลังงานบวกเยอะๆเห็นไหมเข้ามาก็ร้อนแล้วแอร์ก็ทั้งสองตัว <laughs> แต่มันร้อนแล้วใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเนี่ยคือเด็กแนวความคิดโตวิธีการก็จะโตเองแต่ถ้าแนวความคิดไม่โตอ่ะเรามาอยู่ในบรรยากาศที่มีพลังงานบวกแล้วโตอ่ะเราก็จะโตไปตามบรรยากาศที่เห็นค่ะแล้วก็เหมือนโตไปด้วยกันค่ะประมาณนี้ค่ะก็เลยมั่นใจมากๆ
โอเค ขอบคุณมากครับ